สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้เราจะมาทดสอบเราจะมาดูความสว่างความแจ่มของโปรเจคเตอร์ Epson นะครับนี่คือ Epson Projector รุ่น EB-S ศูนย์สอง นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมาทดสอบกันนะครับ Epson Projector EB-S ศูนย์สอง นะครับความสว่าง สองพันหกร้อย ลูเมนนะครับ Contrast Ratio สามพัน ต่อ หนึ่ง ความละเอียด แปดร้อยคูณหกร้อย หรือว่า เอส วี จี เอ นะครับผมจะทดสอบ ในการชมฟุตบอลกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า เวลาที่เราเปิดดูฟุตบอลนั้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันเลยครับเปิดไฟไปด้วยครับหนึ่งหลอดนะครับ นี่ครับมาดูกันเลยครับ อือหือภาพแจ่มทีเดียวครับเดี๋ยวลองปิดไฟดูนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ ปิดไฟดูนี่ยิ่งแจ่มเลยครับ เวลาเอาไปดูฟุตบอลนะครับตามร้านอาหารตามร้าน คาราโอเกะนี้แจ่มเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ อือหือดูครับ สุดยอดจริงๆนะครับนี่ปิดไฟนะครับเปิดไฟก็ดูได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดไฟปุ๊บนี่ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ ร้านอาหารร้านคาราโอเกะนะครับสู้แสงได้สบายนะครับเปิดไฟหนึ่งหลอดก็ยังสู้แสงได้สบายเอาไปดูฟุตบอลกันนะครับคุณผู้ชมครับ อือหือ ดูลำแสงครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับนี่คือ Epson Projector EB-S ศูนย์สอง นะครับ สองพันหกร้อย ลูเมนนะครับตัวนี้สุดยอดจริงๆครับดูฟุตบอลนี้อือหือได้อรรถรสเลยครับคุณผู้ชมครับเอาไปดูฟุตบอลนะครับคุณผู้ชมครับ รับรองว่าได้อรรถรสจริงๆนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูฟุตบอล โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคาสองอ่าในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ